ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นนะคะ ของเล่นไดโนเสาร์แกะกล่องค่ะ เพื่อนๆมาดูสิคะ แต่วันนี้เราแกะไว้แล้วนะคะ เราประกอบไว้แล้วนี่ค่ะ เป็นไดโนเสาร์ มีเสียงค่ะ ใส่ถ่านเดินได้นะคะเนี่ย ตัวนี้ ในกล่องในรูปบอกว่ามีไฟด้วยค่ะ แต่เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองใส่ถ่านดูดีกว่าค่ะ เป็นยังไงนะ ตัวนี้น่าจะเป็น ไดเมโทดอนนะคะเนี่ย ไดเมโทดอนค่ะ เราไปดูกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวไปหาถ่านดูถ่านกันนะคะ เดี๋ยวลองใส่ถ่านดูนะคะ อ๋อ มีเสียงค่ะเพื่อนๆ มีเสียง เดินได้ แต่เดินช้านะคะเนี่ย อุ้มเอี้ยม อุ้มเอี้ยมเลยค่ะ หรือเป็นที่สายพันธุ์ของเขากันนะ อ๋อ ตรงนี้มีไฟค่ะ มีไฟ ไฟค่ะ ที่ปากนี่ก็มีไฟนะคะเนี่ย มีไฟค่ะ ตรงนี้ติดค่ะ อ๋อ อ้าว ดับไปซะแล้ว ผ่านลง ก็มีแค่นี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย